ญัตติร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศจุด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  ด้วยท่านประพฤติหาญกิจกุลนะครับและคณะกรรมการได้เสนอร่างญัตติ ข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศจุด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 เพื่อขอความเห็นชอบจากสภากรุงเทพมหานครซึ่งร่างข้อบัญญัติ จะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับตามมาตรา เก้าสิบแปด วรรคท้ายแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปดนะครับซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้รับคำรับรองร่างข้อบัญญัตินี้แล้วนะครับเชิญท่านประพฤติหาญกิจกุลครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับแล้วก็ขอบคุณทางเพื่อนๆสมาชิกนะครับก็ ผมสกประพฤติหาญจิตรกุลนะครับสก เขตห้วยขวางนะครับ ก็ขออนุญาตใช้สไลด์ครับนิดเดียวนะครับจะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าก็เข้าใจว่าเพื่อนๆสมาชิกคงจะมีภารกิจนะครับวันนี้ก็หลายท่านก็ติดภารกิจนะครับ
เชิญครับ
ก็แล้วก็วันนี้ก็นึกว่าจะมีนิดหน่อยนะปรากฏว่าวันนี้ยาวเลย วันนี้หลายคนก็ฝากความหวังไว้กับผมนะว่าขอให้เลิกเร็วหน่อย ไม่นานครับไม่นานครับ ญัตติของผมนี่ก็คือในเรื่องของการ ข้อบัญญัตินะครับเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศจุดๆนะครับ ตามที่ได้มี สมาคมนะครับของผู้พิการได้มายื่นเรื่องต่อสภากรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยเป็นผู้เสนอญัตตินะครับเนื่องจากว่าตามข้อบัญญัติพระราชบัญญัติส่งเสริมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับมาตรายี่สิบเอ็ดบัญญัติว่าเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้ราชการส่วนท้องถิ่นออกข้อบัญญัติเทศบัญญัติข้อกำหนดระเบียบหรือประกาศ แล้วแต่กรณีให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งราชการส่วนท้องถิ่นอาจจัดสรรงบประมาณของตนเองเพื่อตั้งเป็นกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่วนท้องถิ่นได้ทั้งนี้การบริหารกองทุนการจัดการกองทุนและการอนุมัติรายจ่าย งบประมาณนะครับราชการส่วนท้องถิ่นอาจนำระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดมาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ มีหลาย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยานะครับหรือว่าจะเป็นอบตบางบัวทองนะครับอบตบางแม่นางอบต ลางบัวนะครับอบตหัวถนนนะครับแล้วก็มีอีกหลายอบตที่ได้มีการออกข้อบัญญัติในส่วนของตรงนี้ไปแล้วนะครับวันนี้กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็น เมืองที่มีประชากรเยอะนะครับเรายังไม่มีข้อบัญญัติตัวนี้เลยดังนั้นผมเองและเพื่อนๆสมาชิกนะครับจึงได้ร่วมลงนามกันเพื่อที่จะได้ผลักดันให้ทางสภากรุงเทพมหานครนั้นออกข้อบัญญัติตัวนี้นะครับเพื่อที่จะได้มาดูแลคนพิการของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการการจัดสวัสดิการการส่งเสริมและการพิทักษ์สิทธิ์การสนับสนุนให้คนพิการสามารถ ดำรงชีวิตอิสระมีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์และความเสมอภาคกับบุคคลทั่วไปมีส่วนร่วมกับสังคมอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพภายใต้สภาพแวดล้อมที่คนพิการสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ นะครับประกอบกับมาตรา ยี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บสองฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำหนดให้เพื่อเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้ราชการส่วนท้องถิ่นนั้นสามารถออกข้อบัญญัติได้ ดังนั้นกับผมนะครับจึงขอเสนอร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการส่งเสริมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศจุดจุดจุดซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้รับรองแล้วเนื่องจากเป็นร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครที่เกี่ยวด้วยการเงินตามมาตรา แปดสิบเก้า วงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพื่อเสนอสภากรุงเทพมหานครพิจารณาต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประพฤตินะครับ เนื่องจากญัตตินี้นะครับมีผู้เสนอญัตติร่วมกันอีกสี่ท่านนะครับได้แต่ได้แก่นายเนติภูมิมิ่งรุจิราลัยนะครับและนายตะการสุนนทวุฒินะครับและ นายประวินแพทยานนท์นะครับรวมถึงนางอนงค์เพชรทัศน์นะครับ จะมีสมาชิกท่านใดอภิปรายหรือซักถามเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับ เชิญท่านประพฤติสรุปเลยครับ
ครับก็ขอบคุณครับท่านประธานครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับที่ ได้ผลักดันแล้วก็ติดตามเรื่องนี้นะครับจนได้มาเข้าสู่สภาแห่งนี้นะครับขอบคุณทางเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ร่วมกันลงนามนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่ บรรจุระเบียบวาระอันนี้นะครับก็หวังว่า ข้อบัญญัติตัวนี้นะครับจะได้ผ่านสภาแล้วก็จะได้เปิดเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งคนพิการนะครับแล้วก็คนที่ดูแลคนพิการให้กับกรุงเทพมหานครของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประพฤตินะครับ ต่อไปจะเป็นการลงมติโดยใช้เครื่องออกเสียงลงคะแนนนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านเสียบบัตรลงคะแนนเพื่อแสดงตนนะครับและขอตรวจสอบองค์ประชุม ครบจำนวนองค์ประชุมนะครับ ต่อไปผมขอถามมติที่ประชุมครับจะเห็นชอบรับหลักการแห่งร่างข้อบัญญัตินี้หรือไม่ครับท่านใดเห็นชอบกดปุ่มสีเขียวไม่เห็นชอบกดปุ่มสีแดงงดออกเสียงกดปุ่มสีเหลืองเมื่อท่านเห็นสัญญาณไฟกระพริบที่ปุ่มลงคะแนนแล้วเชิญทุกท่านลงมติครับ สมาชิกทุกท่านออกเสียงลงคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอปิดการออกเสียงลงคะแนนนะครับ มติการออกเสียงลงคะแนน มีผู้เห็นชอบจำนวนยี่สิบสามท่านนะครับไม่เห็นชอบงดออกเสียงไม่มีนะครับ ไม่ลงคะแนนเสียงสองท่าน จำนวนผู้ลงคะแนนและผู้เข้าร่วมประชุม ขออภัยครับจำนวนผู้ลงคะแนนยี่สิบสามท่านจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมยี่สิบห้าท่านนะครับ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบรับหลักการแห่งร่างข้อบัญญัตินี้นะครับต่อไปจะเป็นการตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างข้อบัญญัติ ผมขอถามที่ประชุมนี้ครับว่าสมควรให้มีคณะกรรมการวิสามัญจำนวนกี่ท่านครับเชิญท่านนฤนันท์มนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกค่ะนฤนมนห่วงทรัพย์สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาค่ะขอเสนอให้มีคณะกรรมการจำนวนสิบสองท่านค่ะขอผู้รับรองค่ะ
ผู้รับรองครบนะครับ จะมีท่านใดเสนอเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ มีคณะกรรมการวิสามัญจำนวนสิบสองท่านนะครับ เชิญผู้ว่าราชการเสนอรายชื่อครับ เชิญครับ
ครับฝ่ายบริหารเสนอสามชื่อครับ มีนายธีรวีวีรวรรณนายดนัยเหลืองแก่นคูณ นางสาวจริยาวดีเขื่อนเพชรครับ
เชิญ สมาชิกเสนอรายชื่อครับเชิญท่านนฤนันท์มนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกค่ะขอเสนอรายชื่อคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศจุดๆดังนี้ค่ะหนึ่งนางสาวนฤนมนห่วงทรัพย์สองนางสาวนิภพันธ์จึงเลิศสิริสามนายประพฤติหานกิจกุลสี่นางสาวภัทราพรเก่งรุ่งเรืองชัยห้านางสาวเมธวีทานดำรงหกนายสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาเจ็ดนายอภิวัฒน์ด่านศรีชาญชัยแปดนายเทวพงษ์พวงเพชรเก้านายสุพลบริสุทธิ์ขอผู้รับรองค่ะ
ผู้รับรองครบนะครับ จะมีสมาชิก ท่านใดเสนอบุคคลอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับถือว่ารายชื่อที่เสนอมาทั้งหมดเป็นคณะกรรมการวิสามัญ พิจารณาร่างข้อบัญญัตินี้นะครับเชิญเลขานุการทบทวนรายชื่อครับ
รายชื่อคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศจุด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 หนึ่งนางสาวนฤนันท์มนห่วงทรัพย์สองนางสาวนิภาพันธ์จึงเลิศสิริสามนายประพฤติหานกิจกุลสี่นางสาวภัทราพรเก่งรุ่งเรืองชัยห้านางสาวเมธาวีทานดำรงหกนายสุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาเจ็ดนายอภิวัฒน์ด่านศรีชันชัยแปดนายเทวพงษ์พวงเพชรเก้านายสุพลบริสุทธิ์ สิบนายธีรวรรณวีรวรรณสิบเอ็ดนายนายเหลืองแก่นคูณและสิบสองนางสาวจริยาวดีเขื่อนเพชร
ที่ประชุมจะกำหนดเวลาในการแปรยติกี่วันครับเชิญท่านนฤนันท์มนครับ
กำหนดเวลาในการแปรยติภายในเจ็ดวันทำการกำหนดเวลาในการพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันค่ะ
จะมีผู้ใด เห็นเป็นอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมกำหนด เวลาแปรยติภายในหกสิบวันทำการนะครับและกำหนดเวลาในพิจารณา ขออภัยครับที่ประชุม กำหนดเวลาแปรยติภายในเจ็ดวันทำการนะครับและกำหนดเวลาในการพิจารณาภายในหกสิบวัน สำหรับการนัดประชุมครั้งแรกเป็นหน้าที่ของเลขานุการสภาที่จะกำหนด และดำเนินการต่อไปนะครับ